อันนี้มะนาวควาย นี่ดอกบัวนอกนะคะ มีใบเตย มีดอกบัว ดอกบัว บัวนอก นี่บัวนอก ดุก ดุกมาแล้ว ดุก ดุก เห็นดุกไหม ดุก ดุกขึ้นมาลูก เร็ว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  ดุกมานี่เร็ว ขึ้นมาข้างบนเร็ว ดุกมา เร็วเร็วสิ นอนทำไมอะนะ เร็วเร็ว เร็วเร็ว ขึ้นมาเข้ากล้องหน่อยเร็วเร็วเร็ว เร็วเขามองไม่เห็น เร็วเร็ว ดุกขึ้นมาสิ นอนนิ่งเลย ดุกมาสิ เร็วเร็ว เออ ขึ้นมา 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 ขึ้นมาลูก ขึ้นมา ขึ้นมานี่อ่ะ ดุกมานี่ลูก เร็ว ขึ้นมาเร็ว เร็วเร็ว มานี่มา มาเร็วเร็ว ดุกมานี่เร็ว เร็วเร็ว เออ ขึ้นมา ขึ้นมาลูกมา ขึ้นมา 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 ขึ้นมาลูก มานี้ มาทางนี้ลูก มานี้เร็ว ดุก มานี่ มานี่เร็ว เร็วเร็ว มานี่ เร็ว